เมื่อเราไปทำบุญนะคะ แล้วเราก็รับศีล เราก็ได้รับพรจากพระในเรื่องของศีลนะคะ ซึ่งขึ้นต้นด้วยว่า สีเลนะสุขติงยันตินะคะ เราก็จะสาธุ แล้วก็ไปถึงโภกะสัมปทา อันนี้ยิ่งสาธุดังใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จบด้วยนิพพุติงยันติ ก็หมายความว่าไปสู่สวรรค์นะ แล้วก็มีโภคสัมปทา ก็คือมีโภคทรัพย์ แล้วก็ไปถึงนิพพานด้วย นั่นคืออานิสงส์ของศีล ซึ่งเรามักจะได้ยินอยู่เสมอๆ แล้วก็สาธุสาธุ จริงๆแล้วการถือศีลมีอานิสงส์มากนะคะ นอกจากในเรื่องของโภคสัมปทา คือทำให้เป็นคนมีทรัพย์นะ แล้วก็ยังเป็นคนที่มีชื่อเสียง เข้าสังคมหมู่ใดก็มีความเชื่อมั่น เพราะตัวเราไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครใช่ไหมคะ เรามีแต่คิดดีต่อคนอื่น เกิดความเชื่อมั่น เข้าสู่ที่ใดเนี่ย เราก็ไม่เกิดความรู้สึกเก้อเขิน ไม่ต้องก้มหน้าหรือย่องๆไปนะคะ เรียกว่ามั่นใจ นอกจากนี้แล้วศีลยังมีอานิสงส์ทำให้เราเป็นคนที่มีสติ ไม่หลงทำกาละ เขาเรียกว่าไม่หลงตาย ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย ศีลนั้นนำไปสู่สวรรค์ และสามารถถึงนิพพานได้ด้วย ที่เราลองย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งว่าคำว่า โภคสัมปทาคือทำให้รวยจริงหรือนะคนมีศีลเนี่ยรวยหรือเปล่า เพราะเราที่เรามองเห็นอยู่ทั่วไปเรามองเห็นด้วยตาของเราเนี่ยเราจะเห็นว่าบางคนเขาไม่เห็นเป็นคนดีเลย แต่ก็รวยเอารวยเอา แต่ขณะที่คนที่ถือศีลเนี่ยกลับยังค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ไม่รวยจริงนะเราลองคิดใหม่สิคะว่าถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มีศีลเราสุขใจแล้วค่ะ เราจะทำอะไรเนี่ย คนที่มีศีลจะมีสิ่งที่ตามมาโดยลำดับ เขาเรียกว่ากาลเทศะ ไปไหนก็คนก็รัก จะทำอะไรก็มักจะประสบผลสำเร็จ มีคนคอยช่วยเหลือ เสมือนหนึ่งเขาเรียกว่ามีเครดิตอยู่ในตัวอย่างนั้นแหละนะคะ อันนั้นจะค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆและมั่นคง และมีอานิสงส์ไปถึงชาติหน้าชาตินู้นและชาติต่อๆไป ในขณะที่คนยังเสวยบุญเก่าจากชาติก่อนที่ผ่านๆมา อาจจะเป็นคนที่ถือศีล หรือเป็นคนที่ให้ทานก็มีทรัพย์ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำบุญต่อ อาจจะทำความชั่วหรือโกงกินนะร่ำรวยร่ำรวย เราสังเกตไหมคะ ลักษณะแบบนั้นจะเป็นคนที่ขาดปัญญา ขาดกาลเทศะ ขาดเพียงสองข้อก็จะใช้เงินไม่เป็นแล้วค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ก็จะถึงความวิบัติในที่สุด อานิสงส์ของศีลที่ทำให้ร่ำรวย คือจะมีความเพียรพยายาม มีคนรัก มีคนช่วย ช้าๆและมั่นคง นี่คือโภคสัมปทานะคะ ศีลทำให้เป็นคนมีชื่อเสียง อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะเวลาเราพูด เราเป็นคนมีศีลคนเชื่อถือ ชื่อเสียงก็เป็นไปตามลำดับ จะทำอะไร มันก็ดีไปหมด นี่คือคนมีศีลนะคะ เป็นคนที่มีสตินะ คนที่มีสติไม่หลงตายนะ ในลักษณะนี้หมายความว่าคนที่มีศีลเนี่ยจะเป็นคนที่มีสมาธิ พอมีสมาธิเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องคอยถือศีลนะ เราต้องมีสติในการถือศีลนะ ที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐานนะคือเรามีสติแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราป่วยเราไข้ เราก็จะมีจิตผ่องใสอยู่ตลอด ว่าเราเป็นคนมีศีล เราไม่หลงตาย ไม่หลุดไปสู่อบายภูมิ ไม่ลงนรกอย่างแน่นอน เพราะว่าการถือศีลนั้นคือกระทำตนไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้ใดตลอดชีวิต ถ้าเราตั้งใจไว้อย่างนี้นะคะ บุคคลที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้ใดอีก จะมีสิ่งที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ากุศลธรรม เป็นเครื่องนำน้อมนำไปสู่ธรรมที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป การปฏิบัติธรรมของเราก็จะมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ติดค้างหมดจดสะอาด ที่เราเรียกว่าสว่างนั่นแหละค่ะ สะอาดแล้วก็สงบ เพราะว่าเราไม่ทุกข์ไม่ร้อน ในขณะที่คนทุศีลนะคะ เราสังเกตได้เลยทำอะไรก็ผิดกาลเทศะ จะไปไหนมาไหนก็รู้สึกมันไม่ค่อยมั่นใจนะเราจะมีศัตรูอยู่รอบด้าน จะพูดจะคิดจะทำอะไร เหมือนกับคนไม่ค่อยมีใครมาคอยมาช่วยเหลือ มีคนที่หวาดระแวงเราอยู่ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าทุศีล เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นไม่มีนะนำไปสู่บาปกรรม ไปสู่นรก ไปนิพพานก็ยาก และคนที่ทุศีลเนี่ยนะคะ จะมีความวิบัติอยู่เบื้องหน้า เป็นคนที่ฟุ้งซ่าน เป็นคนที่ไม่สามารถจะมีความสงบทางจิตได้ เมื่อความผ่องใสไม่มี ทำความชั่วก็ง่าย ความดีก็หดหายไป ดังนั้นนะคะ ก็จะมีแต่ความไม่ดีสำหรับคนทุศีล มีอานิสงส์ที่ร้ายๆ แล้วข้อสำคัญนะคะ คนที่ทุศีลผิวพรรณจะไม่งาม